สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ ที เจ นะฮะ แล้วก็ ที เจ โตนะครับนี่
วันนี้นะทีโฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์
ที
กดกดแฟลชไดรฟ์
อย่าเพิ่ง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 
ต่อต่อ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ถ่ายก่อนเลย
ปึ๊บนี่ปึ๊บอ่าเนี่ยครับเป็นคอลเลกชันนะครับ ของมาสค์ไรเดอร์นะครับ
รุ่นเก่ารุ่นเก่าเฮ้ยไทยไทยกูใส่แล้วใส่เหรียญ
นี่ครับเอาละครับ เรามาดูการวิธีการใส่เหรียญนะครับ
มึงจะโยกกล้องทำไมเดี๋ยวมันก็คนดูก็มึน
ไม่เป็นไรครับ เราเป็นกล้องที่สามร้อยหกสิบองศาครับ
ใส่แม่งไปหมดอ่ะ สี่เหรียญใส่แม่ง
แล้วมันจะออกทางไหนครับ ออกทางไหน
อ๋อเนี่ยแหละอืมลงมา
มันได้อะไรครับ ได้อะไร ได้อะไร ถึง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 
จึงไม่รู้อ่ะมองไม่เห็น
เดี๋ยวเราไปพรีวิวครั้งหน้านะครับ แต่คราวนี้เรามา
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะได้แกะได้
เราเรียกว่าไม่ครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการแกะกล่องกันดีกว่านะการแกะกล่อง
แซด โอ อ่ะ แซด โอ อ่ะโอ้แซดโอ
ตัวไหนครับ ตัวไหน ตัวไหนครับตัวไหนครับ
ตัวนี้
ตัวไหนครับ นี่ใช่ไหมครับ
นี่สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ เราจะมาพรีวิวอีกครั้ง อันนี้คือเขาเรียกว่าการแกะกล่อง การแกะกล่องมาสค์ไรเดอร์เนี่ยครับ เป็นแฟลชไดรฟ์ครับ นี่ครับ อ่า
ไปแล้วสวัสดี
โอเคครับ